เทไงให้เบาที่สุด นี่ครับ ลงน้ำแข็งครับ นี่ก็คือหน้าตาผู้ลงนะครับ เร็ว ลงลงไงให้เบาที่สุด มั่วใช่ไหมน่ะ นี่ครับผู้ลงน้ำแข็งนะครับ แบบว่าแต่งตัวนี่แบบเฟี้ยวจัดนะครับแฟชั่นหน้าหนาว เทไงให้เบาที่สุดนะครับ ไอ้นี่คือการเทนะครับ โอ้โห เท่ากันไหมเนี่ย เอาครับแบบว่าดูในกล้องเนี่ย ฟ้านี่แจ้งฟ้า หนาวไหม หนาวไหมเธอขี้โม้อีกแล้ว ก็ โอ้โห แบบ อากาศดี แอกรอหน่อยแอกรอหน่อย ไอ้นี่เลย วันนี้เราคงแบบถ้ามาปกติวันนี้น่าจะอยู่ซอยป้าไหมอะถ้าแบบ ปกติ แต่นี่แบบมาเช้าเกินครับทำงานไว หนาวด้วย น้ำแข็งเต็มรถเลย อันนี้ก็แต่งตัวดีเกินโอ้เอ็กซ์ต่ออะไรแบบนั้น แบบ แต่งตัวหมื่นทั้งตัว ยังไม่ตื่นเลย นี่ครับชมหน้า ตอนนี้ก็ กำลังจะออกมาส่งน้ำแข็งด้านนอกนะครับ อันนี้ดูคนแต่งตัวครับแบบแต่งแฟชั่นหน้าหนาว หมวกแชมเปี้ยน เสื้ออาดิดาสเกง อะไรก็ไม่รู้ครับ รองเท้าไนกี้ น่าจะแต่งตัวเป็นหมื่นนะครับ ดูน้ำแข็งครับ ตาชมพู่แล้วน้ำแข็งเขมา ใครจะกินก็สนใจติดต่อได้นะครับ นี่ก็คือเส้นทางที่ผมส่งนะครับ
ส่งอีเมลให้
อันนี้ก็จะเป็นตึกเอ่อ น่าจะเป็นของพวกบริษัทจัดหางานฟอสนะครับ ก็ หนาวครับ ก็ยี่สิบองศา อันนี้ก็จะเป็นตึกส้มที่ผมส่งน้ำแข็งเส้นทางทั่วไปนะครับ อันนี้ก็รถดำของใครก็ไม่รู้ครับ
ธรรมชาติ
จอดเกะกะนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นรถอีซูซุหัวเดียวนะครับ จอดส่งน้ำแข็งทั่วไป พอครับแค่นี้บ๊ายบาย ดี <laughs> เราก็น่าจะเห็นนะ คอนโดพี่รัฐไม่เห็น ใช่ไงมองเห็นบ้านเจ้านายอะ เป็นทิศการหรูๆอะ ใช่ดู มันซับซ้อนไง ว่าไหม อะไร อยากขึ้นไปลานนั้นว่ะ ลานต้นไม้อะ เล่นฟุตซอล ทำไม
บ้าเล่นฟุตซอล เตะบอลโตมา
ไม่รู้อะครับ
มาโดนเบนซ์อ่ะ
Five, baby. Let's go.
Nothing now, it's all gonna be good. So like you know you should. Yeah, till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Gone, gone, breathing.